เวลา 14 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปยังอาคารสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 โดยสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถวายพระเกียรติยศทางวิชาการระดับสูงสุดในตำแหน่งศาสตราจารย์ปรมัตถ์แด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ในการนี้พระราชทานปริญญาระดับดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์และวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์รวม 163 คน พร้อมกันนี้พระราชทานพระโอวาทใจความสำคัญตอนหนึ่งว่าปริญญาบัตรที่บัณฑิตได้รับนี้เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าบัณฑิตมีความรู้ความสามารถทางวิชาการในสาขาที่ได้ศึกษาเล่าเรียนมาและมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จผลตามหลักสูตรกล่าวได้ว่านอกจากปริญญาบัตรจะเป็นเครื่องรับรองวิทยาฐานะคือความรู้ความสามารถของแต่ละคนแล้ว ยังเป็นเครื่องยืนยันถึงคุณสมบัติคือคุณลักษณะและคุณงามความดีที่แต่ละคนมีอยู่ด้วย บัณฑิตทุกคนเมื่อได้ระลึกถึงความสำคัญของปริญญาบัตรดังนี้แล้วจึงควรจะได้ตระหนักว่าแต่ละคนมีเกียรติที่จะต้องรักษาทั้งมีหน้าที่และความรับผิดชอบที่จะต้องนำความรู้ความสามารถและคุณสมบัติทั้งปวงไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและชาติบ้านเมือง หากบัณฑิตระลึกได้และปฏิบัติได้จริงแต่ละคนก็จะมีความเจริญมั่นคงในชีวิตและเป็นผู้สามารถทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติได้สมเกียรติสมศักดิ์ศรีของความเป็นบัณฑิตทุกประการ